สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆงาน coffee นะ ที่แพชชั่นระยองนะ 18-20 นะครับนะไปเดี๋ยวของบีพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในงานนะครับงานก็จะอยู่ที่ลิฟต์แก้วด้านในนะครับก็จะเดินเข้ามาลึกนิดนึงนะครับนะของแพชชั่นระยองนะครับก็จะอยู่ด้านในสุดเลยนะ ร้านกาแฟมากัน อุ่นหนาฝาคลั่งนะครับในงานใหญ่นะ โอ้ร้านนี้ขนมน่าทานเลยนะเพื่อนๆนะ โซ Coffee Bar นะร้านนี้เพื่อน เข้ามาในงานนะครับนะก็โซนด้านล่างลิฟต์แก้วนะครับนะเพื่อนๆนะก็จะเจอแต่ร้าน coffee นะ ร้านกาแฟนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีร้านขนมนะอันนี้น่าจะเป็นกาแฟส้มนะครับเพื่อนๆนะ ร้านกาแฟสดมากมายนะครับนะ งานมี 18-20 นะวันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะครับเพื่อนๆนะบีมาก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนชมกันนะครับนะ เพื่อนๆมายังทันนะครับงานเขาใหญ่มากนะครับมีแต่ร้านกาแฟดังๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ กาแฟเดินเข้ามาก็หอมน่าทานกันมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนมากันได้เลยนะครับนะ เทศกาลกาแฟใหญ่มากนะครับที่นี่
สวัสดีครับมาชิมโกโก้ได้นะครับ
ร้านดังๆนะครับมากันเยอะมากนะครับร้านกาแฟนะครับนะ ที่แพชชั่นระยองนะครับ ก็จะอยู่ ตรงลิฟต์แก้วนะครับเพื่อนๆนะ น่าทานทั้งนั้นนะครับ เดินเข้ามานี่หอมมากนะบีสั่งกาแฟอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ บอกได้คำเดียวว่าสุดทุกร้านนะครับมานะสุดทุกร้านนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเพื่อนมากันนะ บีบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง นะ ร้านกาแฟ ดีๆนะครับ พรีเมียมนะ มาให้เพื่อนๆเลือกซื้อเลือกชมกัน เยอะเลยนะครับ นะที่แพชชั่นระยองนะครับอยู่ตรง ลิฟต์แก้วกันเลยนะ ของกินเยอะมากนะ บอกให้คำเดียวว่าเยอะเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆนะร้านดังๆเลยนะ มาเนี่ยโอ้โห ของน่าทานทั้งนั้นนะครับขนมกาแฟ กาแฟที่เราไม่เคยกินก็มีกันเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ ร้านดังๆทั้งนั้น ร้านนี้แต่งร้านน่ารักมากนะเพื่อนๆ เครื่องชงกาแฟแปลกๆเมนูกาแฟแปลกๆนะเพื่อนๆนะเยอะเลยนะครับนะ น่ามานะครับเพื่อนๆนะสายกาแฟห้ามพลาดเลยนะครับนะ สุขเสมอ นะ coffee นะ ของน่ารักน่ารักก็มีนะครับนะเพื่อนๆนะ บางบีชอบมากนะครับเทศกาลพวกนี้ถ้าจัดบ่อยๆบางบีก็จะมานะเพราะบางบีสายกาแฟนะครับเพื่อนๆนะ บางบีบอกได้เลยว่าบางบีสายกาแฟนะครับนะ กาแฟดีๆนะครับนะเครื่องชงดีๆนะเราจะได้รู้นะเก็บไว้ไปทำกันเวลาออกแคมป์นะครับเพื่อนๆนะ โอ้เพื่อนๆนะบางบีบอกได้เลยนะว่าสายกาแฟสายขนมไม่ควรพลาดเลยนะครับสายเบเกอรี่นะ ร้านเยอะมากมายนะครับนะ เพื่อนๆนะ ครับ ร้านเยอะนะครับนะพ่อค้าแม่ขายก็เล่นกล้องกับเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆนะ ก็โอเคนะครับยินดี นะครับทางเราก็ มาถ่ายเพื่อนๆชมกันอยู่แล้วนะ ก็ Risara Channel เราก็เจอเทศกาลอาหารเทศกาลดีๆนะครับบางทีก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะครับนะ กาแฟส้มเยอะนะเพื่อนๆนะตอนนี้เขานิยมกันนะครับนะ เบเกอรี่กาแฟสดนะต่างๆมีทั้งคั่วเข้มคั่วอ่อนนะครับเพื่อนๆนะ ทำกาแฟ มางานนี้คุ้มมากนะเพื่อนนะสายกาแฟนะครับนะ คั่วอ่อนคั่วเข้มมีหมดนะครับนะเพื่อนๆนะ บีชอบนะมาแบบนี้เราเลือกชิมได้ตามใจปากเราเลยนะครับนะถ้าไปร้านกาแฟสดทั่วไปเราก็สั่งอเมริกาโน่นะเอสเปรสโซ่ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามางานนี้นะครับนะเพื่อนๆก็จะได้ทั้งคั่วอ่อนคั่วเข้มนะชาเขียวอะไรอย่างนี้มันมีหมดนะครับเพื่อนๆนะ คั่วอ่อนคั่วเข้มนะกาแฟที่ไหนมั่งอะไรยังไงนะ เพื่อนๆนะ เค้กน่าทานเลย ร้านมีไม่ต่ำกว่า 20 30 ถึง 40 ร้านนะเพื่อนๆนะ นะ งาน Coffee นะครับเพื่อนๆนะที่แพชชั่นระยองนะครับ ชั้นล่างนะมี 18 ถึง 20 นะครับ วันนี้ที่มีถ่ายก็เป็นวันแรกเลยนะครับนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาได้นะครับนะบางบีบอกได้คำเดียวว่าร้านเยอะมากนะครับ สายกาแฟสดไม่ควรพลาดนะครับ มีทั้งคั่วอ่อนคั่วเข้มนะครับเพื่อนๆนะครัวซองเบเกอรี่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆนะ ในงานก็จะมีวันที่ 18 ถึง 20 นะครับนะเพื่อนๆนะ กาแฟสดคั่วอ่อนคั่วเข้มเบเกอรี่ต่างๆครัวซองนะครับ สายกาแฟไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ ส่วนมากจะเป็นแต่กาแฟสดนะครับบางบีแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับนะ งานมี 18 ถึง 20 นะครับ ย้ำนะครับ 18 ถึง 20 เท่านั้นนะครับ มีแค่ 2 วันนะครับนะ 18 19 20 3 วันนะครับเพื่อนๆนะ ในงานก็จะประมาณนี้นะครับไปบางบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับบางบีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ